อ้ายเฮ็ดหยัง อ้ายเฮ็ดหยังน่ะ <laughs> ถามก็บ่ได้ <laughs> กำลังฮ้อน อย่ามาถาม เอาหยัง ใส่อีก <laughs> ยังมาถาม มาไปฮอดใส่เฮาอีก เอาค้อนมาดิ เอาค้อนมาดิ สัมภาระเพิ่นน่ะเป็นกระสอบหนึ่ง อะไรสอบรถเพิ่นนั่น เอาแล้วสิให้จั่งใดอะ โยนไปนะ โยนหาไผได้เด้อ อ่ะ โอ้ นาย นายแน่มาก แม่น ถามบ่ได้เขาสิฮ้าย เขาฮ้อน แม่นอีหยังอะนะ เอา ซ่อมเองนักเลงพอ ยากแท้น้อเพิ่นว่า ตอก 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 จอดพักรถก็ซ่อมรถซะเลย จักสิเฮ็ดหยังบุน่ะ ดับรถบ่ บ่ต้องบ่ โดนบ่เนี่ย โดนเติบดับรถเด้อ แล้วแต่ก็ดับรถ ยุคน้ำมันแพง <laughs> ดับรถ ดับรถ มื้อนี้ล้างหัวให้คุณชายเบิ่ง หัวใหม่เด้ หัว <laughs> ใหม่แต่หัว ดับก่อนมันโดน มันนานแล้วต้องดับก่อน จุดพักรถดีเด้ มันกว้างขวาง มีห้องน้ำพร้อม อันนี้อำเภออีหยังเนาะนี่ ปูนห้องน้ำ เออ เฮ็ดยากติฟังนี่ เอาออกเฮ็ดหยัง แดดฮ้อนๆ มาแต่สำโรงทาบสุรินทร์ จอดพักรถกะซ่อม ซ่อมได้ เหี่ยแตกเหี่ยแตน เหี่ยย่อยยำยาง คุณ <laughs> บีบแตรใส่ <laughs> อ้าย <laughs> บีบแตรใส่ เห็นเฮาบ่ได้เด้ รถ <laughs> โชห่วยเห็นบ่ได้เด้ บีบแตรใส่แต๊ดแต๊ดโลด <laughs> เหลียวเบิ่งบ่ได้